เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเร้นปรารถนาโดยคุณเขียน Zirui ตอนที่ 34 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ 34 ลู่ชิงไม่อยากเชื่อ ข้าเปล่าหิวซะหน่อย ลู่ชิงบอกปัด งั้นหรือ แต่ถึงอย่างไรเจ้าควรได้พักผ่อน มิงวี่เอ่ยและลูบไปที่ศีรษะของลู่ชิงอย่างแผ่วเบาจากนั้นก็เดินไปสำรวจต่อ ที่ข้าคิดสงสัยคงเป็นเรื่องถูกมิงวี่เอ่ยอีกครั้งแล้วเรียกให้ลู่ชิงไปใกล้ ในมือของมิงวี่มีตำราสีดำเล่มเก่าอยู่ ภายในมีภาพวาดกระบวนท่าและอธิบายการใช้ลมปราณชีพจรต่างๆท่านพบมันที่ใด แล้วนี่คือวิชาใจสลายจริงๆงั้นหรือ มีช่องทางลับหลังชั้นหนังสือนี้ แต่ข้าก็ไม่แน่ใจ มันดูเหมือนเป็นตำราที่ถูกลอกเลียนแบบมาอีกที แต่หากไม่ลองฝึกจริงก็คงไม่รู้ และคนที่รู้ก็ได้ตายไปแล้ว กระบวนท่าเหล่านี้ล้วนทำให้จิตคลั่งได้เลย ดูจากการควบคุมฝึกฝนใช้ปราณไปยังชีพจรที่สวนทางกันนี้ ข้าเชื่อว่าคนที่ฝึกสำเร็จแล้วคงมีจิตใจไม่เป็นปกติแน่ ที่ข้าอนุมานได้ในตอนนี้คือ ท่านไถหลัวฝึกวิชานี้สำเร็จ และมีใครบางคนฆ่าเขาเพราะเหตุผลบางอย่าง คงต้องสืบหาคนร้ายจากปากคำของแต่ละคนก่อนสินะ ลู่ชิงหันไปสบสายตาหมิงวี่ ตอนนี้ในใจของเขาไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้นการเชื่อใจแล้วถูกหักหลังซ้ำมันคงเจ็บเจียนตาย ทั้งคู่กลับไปที่โถงทุกคนล้วนมีสีหน้าวิตกกังวลโดยเฉพาะภรรยาของไถหลัวที่เดินวนไปวนมาอยู่ไม่สุข ข้ามีคำถามที่อยากจะถามพวกท่าน ขอทุกท่านตอบด้วยความสัตย์จริงมิงวี่กล่าว พวกข้าบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วข้าชื่อเฉิงเต๋อส่วนพวกนี้ชื่อฉานตง แล้วสี่เมิ่งพวกเราเป็นศิษย์น้องของท่านพี่ไถหลัว ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหน้าสุดเอ่ยตอบ งั้นคำถามแรก ข้าอยากจะถามท่านว่า ช่วงนี้ท่านไถหลัวมีอาการแปลกไปจากเดิมหรือไม่มิงวี่หันไปถามคนเป็นภรรยา
ท่านไถหลัวเดิมทีเป็นคนใจดี แต่พักหลังมานี้เขาดูอารมณ์ร้าย เขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่บางวันก็กลับไปเป็นคนเดิม ทำให้ข้าเดาใจไม่ถูก
หญิงสาวตอบด้วยเสียงอ่อน นายท่านเคยทำร้ายนายหญิงเขาเปลี่ยนไปจริงๆ ชายชราผู้ซึ่งเป็นพ่อบ้านเอ่ยเสริม และปี้หลัวชุนในการน้ำชานั่น ถ้าเป็นคนจัดสรรมาให้เขางั้นหรือมิงวี่ถามชายชราต่อ เขาสั่งให้ข้าไปหาและนำมาให้กับเขานี่ก็ร่วมปีแล้วที่เขาดื่มชานั่น ตั้งแต่วันเกิดปีที่แล้วใช่หรือไม่ ใช่แล้ว ข้าจำได้ว่าหลังจากวันเกิดปีที่แล้วนายท่านก็สั่งข้า และในปีที่แล้วมีใครเป็นแขกพิเศษอีกหรือไม่ ข้าไม่พบเห็นใครเป็นพิเศษ พวกเขาได้รับเทียบเชิญทุกปี และมาพบกับศิษย์พี่ทุกปีเช่นกัน ชายหนุ่มนามว่าเฉิงเต๋อเอ่ยตอบ วันเกิดย่อมต้องมีของขวัญ พวกท่านนำอะไรมาให้เขาบ้าง มิงวี่เดินไปหาชายหนุ่มที่ยืนอยู่มุมสุดผู้ที่ถูกแนะนำว่าชื่อสีเมิ่ง พวกเขาไม่ใช่คนร่ำรวยอันใด ของที่มอบให้เขาล้วนเป็นสิ่งเล็กน้อย ปีก่อนข้าได้มอบสมุนไพรให้เขา ด้วยว่าเขามีอายุมากแล้ว เขามอบกระดิ่งลมอันนั้นไงท่านพี่ไถหลัวนำมันมาติดไว้จริงๆด้วย เฉิงเต๋อที่ร่าเริงเอ่ยต่อ ข้ามอบกล่องเก็บของให้เขา ชายหนุ่มนามว่าฉานตงเอ่ยเป็นคนสุดท้าย กล่องที่ว่านั้นคือกล่องไม้ใบเล็กใช่หรือไม่ มิงวี่เอ่ยทวน ลู่ชิงก็นึกตาม ตำราวิชามืดนั้นถูกเก็บอยู่ในกล่องไม้ใบเล็ก ซึ่งหมายความว่าคนที่นำพามันมาให้คือฉานตงผู้นี้ แล้วมีสิ่งใดผิดปกติอื่นอีกหรือไม่ สิ่งที่ท่านคิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้น มิงวี่หันกลับมาหาหญิงสาว
เมื่อหลายวันก่อน ข้าเห็นนายท่านหงุดหงิดไปทั่ว ก่นด่าคนรับใช้ และมีปากเสียงกับพ่อบ้าน
เรื่องอันใดงั้นหรือ มิงวี่หันกลับมาถามพ่อบ้าน นายท่านอารมณ์ร้าย ข้าจึงเข้าไปห้ามไม่ให้ทำร้ายบ่าวเพียงเท่านั้น ชายชราตอบ
แต่ข้าได้ยินว่าเจ้าพูดถึงผลการฝึกอะไรสักอย่าง
หญิงสาวเอ่ยแทรก ผลการฝึกงั้นหรือท่านหมายถึงการฝึกอะไรกัน ไม่ใช่ว่าศิษย์พี่สูญสิ้นวรยุทธ์ไปแล้วหรอกหรือ เฉิงเต๋อก้าวเข้ามา และถามด้วยความตกใจ ท่านไถหลู่แอบฝึกวิชาใจสลาย วิชานั้นสามารถสร้างพลังวรยุทธ์ขึ้นมาใหม่ได้ แต่มันเป็นวิชามืดต้องห้าม เพราะผลข้างเคียงจากการฝึกทำให้คนที่สำเร็จวิชานั้นกลายเป็นบ้า นี่คือเหตุผลที่ท่านไถหลู่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน และคนที่นำพาวิชานั้นมาให้เขาคือท่านฉานตง มิงวี่กล่าวพร้อมกับหันไปมองคนที่กอดอกนิ่งเงียบ เรื่องจริงงั้นหรือ ศิษย์น้องหันไปถาม ข้ายอมรับว่าข้าได้มอบมันให้กับเขา แต่ไม่รู้ว่ามันคือของจริงหรือไม่ และข้าก็ไม่รู้ด้วยว่าผลการฝึกนั้นจะทำให้เขาเป็นบ้า ข้าถึงต้องเดินทางมาดูด้วยตาตนเองอีกครั้งในวันนี้ แต่มันสายไปซะแล้ว มีคนฆ่าเขาตาย และคนนั้นไม่ใช่ข้า ถูกต้อง ท่านเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นบ้า แต่ไม่ใช่คนที่ฆ่าเขาเพราะคนร้ายคือท่านพ่อบ้านต่างหากล่ะ มิงวี่เอ่ยและหันไปทางชายชรา เมื่อสิ้นประโยคลู่ชิงก็เข้ารวบคนร้ายไว้ทันที คนถูกจับพยายามขัดขืนแต่ด้วยแรงที่น้อยกว่าทำให้ยังถูกจับเอาไว้มั่น ข้าแค่หวังดี หากปล่อยให้เขาฝึกต่อไป เขาอาจจะกลายเป็นปีศาจเข้าสักวันก็เป็นได้ และชื่อเสียงของเขาที่สั่งสมมาต้องป่นปี้ ให้เขาตายตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าทุกอย่างจะสายเกินไป คนร้ายร่ายยาวถึงเหตุผลที่เขาต้องฆ่า มีวิธีหยุดยั้งอีกมากมายที่ไม่ใช่การพรากชีวิต มิงวี่กล่าวประโยคสุดท้ายและเข้าไปรวบตัวคนร้ายเอาไว้แทน เขาจะนำเขาไปส่งในเมือง ให้ทางการจัดการต่อ เจ้าพักผ่อนอยู่ที่นี่เถอะ เขาจะรีบกลับ มิงวี่เข้ามาใกล้และเอ่ยบอกกับลู่ชิง ในคืนนั้นลู่ชิงกลับมานอนที่โรงเตี๊ยมเพียงลำพัง ร่างกายรู้สึกหนาวเย็นแต่ไม่ใช่เพราะพิษหัวใจเยือกแข็ง แต่เป็นความอบอุ่นที่เคยได้สัมผัสนั้นมันหายไป วันต่อมาลู่ชิงไม่พบหมิงวี่ในห้องพัก และเมื่อลงมาด้านล่างก็พบว่ามีม้าสองตัวถูกเตรียมไว้แล้ว อาจารย์เพิ่งกลับมางั้นหรือ แล้วนี่เราต้องออกเดินทางอีกแล้วงั้นหรือ ลู่ชิงได้แต่ถาม ผีเสื้อสัญจรตื่นแล้วเริ่มนำทางอีกครั้ง เรารอช้าไม่ได้ แต่ท่านควรพักบ้าง ลู่ชิงเอ่ยพร้อมกับขึ้นไปบนหลังม้า งั้นให้ข้าอิงเจ้าหน่อยก็แล้วกัน มิงอี้เอ่ยและควบขึ้นบนม้าตัวเดียวกันกับที่ลู่ชิงขี่อยู่ จากนั้นก็ซบใบหน้าลงกับแผ่นหลังที่เล็กกว่า ลู่ชิงอึ้งเงียบไปกับการกระทำของอีกคน แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ จากนั้นก็ควบม้าออกไป ปล่อยให้คนด้านหลังได้พักงีบ ลู่ชิงควบม้าตามผีเสื้อสัญจรที่โบยบินนำทางจนมาถึงเขตพื้นที่ทะเลทรายแห้งแล้ง หรือว่าจะเป็นวงกตมรณะ ลู่ชิงพึมพำกับสถานที่ตรงหน้า ความแสบร้อนของสายลมที่พัดแรงขึ้นนี้เขาไม่มีวันลืม นี่เป็นเขตที่ตั้งของวงกตมรณะ และเป็นที่ที่เขาต้องการพบเจอให้เร็วมากที่สุด เพื่อที่จะได้รู้ว่าความลับของหมิงอี้ เจ้าเคยมาที่นี่งั้นหรือเสียงจากทางด้านหลังถามขึ้น ข้าเปล่า ข้าจะเคยมาได้อย่างไร ลู่ชิงตอบอย่างบ่ายเบี่ยง ต่อจากนี้ต้องเดินเท้า ม้าคงหมดแรงแล้วหมิงอี้ลงจากม้าแล้วอุ้มลู่ชิงให้ลงมาเช่นกัน จากนั้นก็ปล่อยให้ม้าวิ่งกลับไปที่เดิม พื้นที่โล่งแห้งเต็มไปด้วยสายกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แต่ตรงจุดปลายสายตานั้นมีจุดดำจุดหนึ่งอยู่ คงเป็นที่นั่น มิงอี้ขยับหมวกของลู่ชิงให้เข้าที่ จากนั้นก็จูงมือเดินไปข้างหน้าต่อ พวกเขาทั้งคู่เดินจนหมดแรง แต่ก็มาถึงจุดดำที่เห็นก่อนหน้า มันคือพื้นที่ชุ่มชื้นเดียวกลางทะเลทรายแห่งนี้ ตรงกลางของพื้นที่มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ และเป็นที่ที่ผีเสื้อสัญจรบินไปหยุดอยู่ตรงนั้น ลู่ชิงหันไปมองหน้าหมิงอี้และพยักหน้า จากนั้นก็กระโดดลงไปทันที ความเย็นของน้ำสัมผัสกับผิวกายที่ร้อนจากการเดินรอนแรมไกลทำให้ร่างกายด้านชาแทบขยับไม่ได้ แต่เมื่อกลับมารู้สึกตัว ลู่ชิงก็ว่ายขึ้นไปด้านบนอีกครั้ง เขาโผล่มาอีกสถานที่หนึ่ง มันแตกต่างจากทะเลทรายที่ร้อนระอุ เพราะตอนนี้คือป่าที่เขียวชอุ่ม หมิงอี้คว้ามือของลู่ชิงเอาไว้ เมื่อเข้ามาในเขตป่าที่พบใหม่นี้เนื้อตัวที่เคยเปียกปอนกลับแห้งสนิท ด้านหน้าของพวกเขาคือสิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยหินขนาดใหญ่ ด้านบนมีน้ำตกไหลแยกออกเป็นสองทาง และมีชายคนหนึ่งยืนรออยู่ก่อนแล้ว ข้ามีนามว่าสันลู ราชันพยัคฆ์มรกต เป็นผู้ดูแลวงกตมรณะแห่งนี้ ชายร่างสูงใบหน้าหล่อเหลาเอ่ยทักทาย ท่านคงเป็นเฮ่อหมิงอี้และ ลู่ชิง คำพูดสุดท้ายจงใจเว้นวรรคด้วยเหตุผลบางอย่าง หมิงอี้และลู่ชิงก็โค้งคำนับตอบ เงื่อนไขของการออกไปจากที่นี่คือ ท่านต้องมอบความลับที่ความจริงซึ่งไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนให้กับสายธารสัจธรรม เพื่อเป็นสิ่งนำพาให้ท่านไปถึงทางออกหมิงอี้ก้าวไปตามการเชิญ ลู่ชิงก็ก้าวตามหลังไปเช่นกัน แต่ทว่าถูกห้ามเอาไว้ ท่านก็ต้องทำเช่นเดียวกัน ชายหนุ่มเอ่ยพร้อมกับนำพาตัวของลู่ชิงไปที่สายน้ำอีกด้าน ตอนนี้คนทั้งสองหันหลังให้ซึ่งกันและกัน ลู่ชิงไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเปิดเผยความลับที่เป็นความจริงเช่นกัน หัวใจของเขาเต้นระรัว เชิญท่านทั้งสอง เมื่อสิ้นสุดประโยค ลู่ชิงได้แต่หลับตาและพูดออกไปพร้อมกับตั้งมั่นสมาธิเพื่อฟังความลับของอีกคน ข้าคิดร้ายกับอาจารย์ ข้าแอบรักท่านอาจารย์ ความลับที่ไม่คาดคิดว่าจะออกมาจากปากหมิงอี้ทำให้ลู่ชิงตกตะลึงคิดทบทวนสิ่งที่ได้ยินอีกครั้งหมิงอี้แอบรักเขาที่เป็นอาจารย์ในอดีต เป็นเรื่องเหลือเชื่อ จนไม่สามารถบรรยายออกมาได้ ลู่ชิงอยากที่จะถามซ้ำอีกครั้งแต่ไม่มีโอกาสแล้ว เพราะทันทีที่บอกความจริง ตัวตนของคนพูดจะถูกนำพาเข้าไปในวงกตมรณะทันที มีเพียงสายน้ำไหลนำทาง เงื่อนไขของที่นี่คือการมอบความลับที่เป็นความจริง และหากเป็นความลับที่ล้ำค่าสายธารสัจธรรมนี้ จะนำพาไปถึงทางออกอย่างรวดเร็วที่สุด แต่หากความลับที่พูดออกมาเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป ไม่มีความพิเศษอะไร สายธารสัจธรรมนี้จะนำพาไปพบเจอกับทางยากลำบาก ซึ่งดูเหมือนคำพูดของลู่ชิงที่เอ่ยไปนั้น ยังไม่พิเศษเท่าที่ควร เพราะทางที่เขาเจอในตอนนี้มันชุ่มแฉะไปด้วยโคลน เป็นทางขรุขระเดินเหินไม่สะดวก ก็แน่ละ หากเขาบอกความลับอื่นที่เกี่ยวกับตัวตนเก่าคงพบเจอทางที่สบายกว่านี้ แต่เขาก็พูดออกไปไม่ได้ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 34 นะครับ เป็นไงกันบ้างตอนนี้ โอ้โห นึกว่าลู่ชิงจะพูดแบบว่าข้าคือหลงลู่ชิงอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็อาจจะดีแล้วก็ได้ที่ไม่พูดออกไปนะ ยังไงก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียน Zirui ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด